แก้วห้าประการอันสว่างไสวที่หาได้ยากในโลกเนี่ยมีใคร 1. อรหันตสัมมาสัมพุทธะ 2. ผู้ที่ประกาศคำตถาคต หรือแสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว 3. ผู้ที่รู้แจ้งในคำของตถาคต 4. ผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในคำของตถาคต 5. ผู้มีความกตัญญูกตเวที 5 บุคคลเนี้ย เป็นแก้วห้าประการที่สว่างไสวหาได้ยากในโลก และบุคคลที่หาได้ยากในโลก3พวก คือ 1. อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้า หาได้ยาก ผู้ที่ประกาศคำตถาคตหรือแสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหาได้ยาก 3. ความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวที คนที่กตัญญูและกตเวที หาได้ยาก คนที่จะรู้พระคุณคนเนี่ย และตอบแทนพระคุณคน หายากมาก เนี่ยไม่น่าเชื่อนะ เราก็เป็นคนกตัญญูคนหนึ่งนี่แต่ว่าจะหายากอะไรแต่จริงๆเราก็หายาก เพราะจะกตัญญูจริงๆก็น้อย ไม่งั้นพระเจ้าคงไม่จัดความยากมาเทียบชั้นกับพระเจ้าเลยนะ